สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องพิรุฬห์ลักษน์ ชาเนล วันนี้นะจ๊ะ เราก็ผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราหัวใจไก่ ใส่กุ้งนะจ๊ะ มา เรามากินกันเลยจ้ะ ก่อนกินผัดกะเพราเราก็ต้องมีนี่นะจ๊ะ เป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลาหอยนางรมแท้เลยเนาะ ฉลากสีทองจ้ะ ตัวนี้ เหยาะไปสักนิดนึงนะ เพิ่มความนัว เพิ่มความหอมให้กับข้าวหอมมะลิของเราจ้ะ หอมมาก หิวจังเลย หิวจังเลย นี่นะจ๊ะ เป็นกะเพราหัวใจไก่ ใครเคยกินหัวใจไก่บ้าง นี่กะเพราหัวใจไก่ เผ็ดกำลังดี อร่อยมาก เราใช้กะเพราแดงเนาะ กะเพราแดงเนี่ยมันจะหอมกว่ากะเพราสีขาวนะคะ มันจะรสชาติดีกว่า นี่นะจ๊ะ กุ้งจ้ะ กุ้งยั่วๆจ้ะแม่ เผ็ด เผ็ดพอดี นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ กุ้ง กุ้งยั่วๆจ้ะ ทำง่ายๆเนาะ ผัดกะเพรา สอนทำไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะ ช่องพิรุฬห์ลักษณ์ ชาเนล